ศรีสุวรรณจัดหนัก คนที่เห็นคนทำเลวแล้วยินดี มีแต่คนเลวด้วยกันเท่านั้น ศรีสุวรรณจัดหนัก คนที่เห็นคนทำเลวแล้วยินดี มีแต่คนเลวด้วยกันเท่านั้น หลังเจอเหตุการณ์ลุงบุกชก ขณะไปร้องให้ตรวจสอบเดี่ยว สิบสาม จากกรณีดราม่าเดือดการแสดงเดี่ยว สิบสาม ของโน้ส อุดม ที่เผยแพร่ทาง Netflix ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรง เนื่องจากบางช่วงบางตอนของการแสดง ได้วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ทำให้เสียงแตกออกเป็นสองฝ่าย โดยหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วย อย่างศรีสุวรรณ จรรยา นักร้องเรียน ออกมาโพสต์โต้ ระบุว่า โน้ตเดี่ยว สิบสาม ให้ท้ายม็อบ ก้าวล่วงหรืออย่างไร พูดเอามันเอาฮา ไร้เหตุผล และให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อสาธารณชน เดี๋ยวเจอกัน ต่อมานายศรีสุวรรณเข้าแจ้งความเอาผิดโน้ส อุดม ที่ศูนย์รับแจ้งความ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ก่อนมีลุงบุกมาทำร้าย ทั้งชกและต่อยนายศรีสุวรรณ ท่ามกลางนักข่าวที่กำลังให้สัมภาษณ์ ก่อนเปิดใจ นี่คือการสั่งการ หลังร้องเอาผิดแต่อีกฝั่ง ด้านนายศรีสุวรรณแจ้งเอาความผิด นายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล ลุงที่บุกชก ฐานทำร้ายร่างกาย ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้าล่าสุด นายศรีสุวรรณได้โพสต์เฟซบุ๊กในเพจ โดยเป็นภาพคำพูดของอาจารย์จตุพลชมพูนิช นักพูดชื่อดัง ในภาพคำพูดระบุว่า ทำดีแล้วไม่มีใครชอบ ยังไม่หนักใจเท่ากับทำชั่วแล้วมีคนเชียร์ เพราะคนที่ยิ่งเห็นคนทำเลวแล้วยิ่งยินดี ก็มีแต่คนเลวด้วยกันเท่านั้นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด